ผู้สาวแล้วบัดนี้ ก็ปล่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีอิสระเนาะค่ะหากินหญ้าเล็มหญ้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราขอกับช่องเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะค่ะ วันนี้คือเก่าค่ะก็เอางัวมาเลี้ยงเนาะงัวน้องควายเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะอยู่ สวนหอยเฮาเองเนาะค่ะเนาะ น้องเต้แววก็ลังเล่นกับน้องหมาโอ้ยไล่เขา สิไล่เขาเฮ็ดหยังเต้แวว อยากเล่นให้เขาเขาเล่นน้ำกันไล่เขา นี่ค่ะน้องงัวหน่อยทั้งหลายพากันนอนเล่นสบายอารมณ์แล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะแต่แววกระจอกยังสิไล่แต่น้องหมาน่ะน่ะน่ะ ขี้ดื้อนะเธอนะฮะ ขี้ดื้อไม่มีเพื่อนเด้อ น่ะ วนวนวน เนาะ สิไล่น้องหมา ไอ้น้องหมาเขาบ่เล่นน้ำเด้อ แต่แววของเราเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะท้องฟ้าปิดเบิดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้องงัวของเรากะ พอมีหญ้าให้เล็มเนี่ยโอ้ยไปหาเล็มหญ้า เจ้าแมป ไปหาเล็มหญ้าเด้อ สิได้เข้าของเร็วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ คาดว่าเนาะค่ะเสียงฟ้าฮ้องมาแต่ไกลเนาะค่ะท้องฟ้าก็ปิดเบิดเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ บุ้งน้องเต้แวว สิพยายามไล่แต่น้องหมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บ่ อึดเวียกเนาะนะแววเนาะสิกินบ่หญ้าน่ะสิพาเขาของเร็วเด้อบัดทีนี้ ฝนสิมาแล้วเห็นบ่ เออ มาหากินหญ้าหาอะไรน้องหมา ค่ะ สิไปเล่นกับน้องงัวหน่อยเขาไปเล่นน้ำเด้อกี่ดื้อป้านั่นน่ะแต่แวว เขานอนอยู่ก็เป็นไรเขาลูกเห็นบ่ เขาสิเล่นน้ำบ่บัดทีนี้ ขี้ดื้ออีหลีเลย เอ้ย นี่ค่ะ จอมซน แล้วแวว จ้องไว้แล้วจ้องไว้สิเป็นไรเขา หาหมู่บ่ได้เด้อว่าซั่นนี่เด้อ ฮะ เขาบ่เล่นน้ำได้บัดนี้ ไม่เจ้าเป้า นี่ก็ผู้บ่าวโตโตนี่ก็สิได้เป็นบ่ได้กินหญ้าแล้วบัดนี้ ย่างนำแต่ผู้สาวแล้วบัดนี้ ก็ปล่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีอิสระเนาะค่ะหากินหญ้าเล็มหญ้าเนาะค่ะ ผู้บ่าวโตโตเนาะค่ะนี่ค่ะ อยู่ใน อันหน้าของเฮาเองเนาะค่ะเนาะเฮาก็ล้อมไว้เนาะค่ะเพิ่นก็หากินอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ นี่ในสวนเฮาก็หญ้าก็เริ่มโป่งแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นสีเขียวขึ้นมาแล้วเนาะค่ะหลังจากถึกน้ำฝนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพอได้เล็มค่ะน้องงัวเพิ่นก็มักเนาะค่ะหญ้า อ่อนๆนี่ค่ะ เจ้าปืนเนาะค่ะเนาะ หาเล็มหญ้าเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ แต้วแหววกับห้าจ่องจ่อง จ่องน้องหมา เห็นว่าแต้วแหวว ขี้ดื้อเบิดเพิ่นนั่นแต้วแหววของเฮา จ่องจ่องหมา จ่องเข้าไว้ ก็สิไล่เขาเด้อบัดนี้ หือ จ่องเขาจ่องเขา นั่นนั่น นั่น นั่น ขี้ดื้อหลาย นั่นนั่นนั่นอันนี้ก็เจ้ากระต่ายนี่เพิ่มบ่ได้เนาะค่ะสอบเอาหัวส้นส้นส้นนี่คือกระต่ายนี่ กระต่ายน้อยเสียนกลนี่ฮะ เพิ่มบ่ได้เลยนะเนี่ยเพิ่นสอบเอาหัวส้นส้นเล่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พูด น้องงัวออกมาก็ออกคือกัน จอมส้น ไปแล้วจอมส้น แต่แววขี้ดื้อไง พูด ไปในเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นไรเขาออกมาจากสวนแล้วก็ออกตามเขาออกมาแล้ว น้องงัวออกมาเพิ่นก็บ่อยู่เนาะค่ะเนาะในสวนเพิ่นก็สิมาหากินใน นาเนาะค่ะเนาะไปแล้วแต่แววขี้ดื้อไง นี่ค่ะ ไว้หน่อยเข้าเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว นี่ค่ะ โอ้ นี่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  นี่เพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เสียสอบเอาหัวมาส้นเขานี่เนาะค่ะเจ้ากระต่ายนี่บ่ไหวเลย ใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะเล่นแห้งก็เจ็บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีแต่เสียงฝ่าห้องเนาะค่ะเนาะ บ่ทันมาหอนเฮาหรอกค่ะแต่เป็นห้องอยู่ใกล้ๆหุ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะมันก็หากินลงไปข้างล่างล่ะจากข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะเนาะ หากินไปหากินมาอยู่ค่ะ ก็ยังดีนะคะเนาะว่าฝนตกมาเพิ่นก็ให้มีหญ้าปง น้องงัวเฮาก็สิได้หากินเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากค่ะหน้าข้างล่างเพิ่นก็สิเริ่มไถเริ่มหยังกันแล้วก็เฮาก็ เอาน้องงัวเฮามาเลี้ยงในนาเฮานี่เนาะค่ะเนาะยังไถบ่ทันได้หรอกค่ะ ดินยังแข็งอยู่ต้องตกอีกยักรอบสองรอบเนาะค่ะเนาะ ยินแต่เสียงฝ่าห้องแห้งแห้งเนาะค่ะเนาะแต่มาพันหอด นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็ปิดเบิดแล้วเนาะค่ะ เหลือแต่เจ้าเป่าตัวอยู่แถวนี้เนาะค่ะนี่เจ้าเป่านอนอยู่ห่างกับเจ้า ดอกบัวอยู่ข้างในสวนเนาะค่ะเนาะเจ้าเป่านอนอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้าดอกบัวอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะในสวน เพิ่นอยากนอนเล่นใต้ร่มไม้เนาะค่ะนี่ค่ะ พร้อมกับน้องหมาจอม ป่วนของเฮานี่เนาะค่ะนี่ค่ะ หรือเจ้าเป่าขี้ขานยางเลยนอนเล่นอยู่แถวๆนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่เพิ่นก็ขึ้นมาเนาะค่ะ ก็สิให้เพิ่นกินน้ำห้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะก็บ่ฮู้ว่าจะอยู่ได้โดนบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า เสียงฝ่าห้องมาเฮาก็จะได้เพิ่นเอาเพิ่นเข้าคอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่น้องงัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ กินลงไปข้างล่าง เพิ่นก็กินขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะค่ะเนาะ กินขึ้นไปขึ้นมาอยู่แถวนี้แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สบายแน่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ต้องไปลัด บ่ต้องไปไกล เพิ่นก็อยู่ในบริเวณนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้กินไปกินมาค่ะ อีกจักหน่อยก็คือสิได้ไถ ก็สิบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เหลือเวลาอีกบ่หลายแล้วเนาะค่ะ เฮาสิได้ไถไฮ่ไถนาเนาะค่ะ ปล่อยเพิ่นกินไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฟ้าก็ยังคงฮ้องอยู่อ้อมๆ ของเฮานี่เนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็ปิดเบิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ให้เพิ่นมาใกล้ๆ แต่เฮาต้องไล่เพิ่นเข้าคอกเนาะค่ะเนาะ น้องงัวน้องควายของเฮา นี่ค่ะ เป็นอากาศที่ดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นก็เล็มหญ้าดีเนาะค่ะ บ่ฮ้อนค่ะ ค่ะ ก็เจ้าตัวเล็กตัวน้อยของเฮาก็อยู่ดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ น้องควายเพิ่นก็อยู่ดี เพิ่นเห็นอยู่ น้องงัวอยู่ เพิ่นก็อยู่นำ ปกติแล้วสิเอาเพิ่นไว้ใต้สวนพร้าวเนาะค่ะเนาะ พอดีมื้อนี้ก็เลยว่า ให้เพิ่นมากินหญ้าฟ้าว เบิดเผายังเนาะค่ะเนาะ พอหญ้าเพิ่นก็เริ่มป่ง เดี๋ยวสิได้ไถก็สิบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ เอาเลยเอาเพิ่นมาปล่อยไว้ในสวนห้วยของเฮานี่เนาะค่ะ ค่ะ น้ำกินก็บืดบ่อยากเนาะค่ะ น้ำห้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็อยู่ดี อากาศก็ดีมื้อนี้ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศเหมือนเป็นพายุเข้าเนาะค่ะเนาะ มันกะมืดอ้อมทั่วเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าปิดเบิด ได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้องเนาะค่ะเนาะ รอบๆ นี่ค่ะ ค่ะ ก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ ให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ